มนุษย์ก็เหมือนกับมีดนี่แหละใช้มันผิด
อืม
ใช้ผิดวิธีสังคมก็จะเกิดความเสียหาย
อืม
การศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยแทบจะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญรองจากพระเจ้าแล้ว
อืม
โดยสรุปความในเบื้องต้นนะครับ
อืม
เผื่อตามศาสนิกฟังอยู่นะครับความเชื่อของอิสลามก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างโลกใบนี้มาให้มนุษย์อยู่บนโลกใบนี้เป็นการทดสอบเพื่อจะไปสู่โลกหน้า
อืม
โลกนี้คือการทดสอบนะ
เออาเออาก็ทดสอบไปไหนไม่รอดก็ทดสอบอ้าวก็ทดสอบ
อ้าว ก็ทดสอบหรือจะให้จะให้นู่นจะไปเข้าสวรรค์จะให้เข้าสวรรค์โดยไม่ทดสอบหรือยังไงเออ
ตกลงนี่เวลาไปสอบเออาเออาก็ทดสอบไปบนในห้องสอบแบบนี้เหรอ
ใช่ เออใช่ไปบนในห้องสอบนะ
เออก็สอบก็สอบอ่ะจะว่าไงอ่ะ
คือถ้าไม่อยากสอบก็ไม่ต้องเข้ามหาลัยมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้มาเกิดมาบนโลกนี้เพื่อจะไปเข้าสวรรค์หรือจะไปลงนรกก็ขึ้นอยู่กับการ
การตอบเรานี่แหละ
ปฏิบัติของเราในโลกใบนี้อิสลามได้อธิบายว่ามนุษย์เรานี่มีชีวิตบนโลกนี้เนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยให้ส่วนที่หนึ่งคือพระเจ้าให้สติปัญญา แต่มันก็มีขอบเขตของการใช้
อืม
นะครับถ้าใครมาบอกว่าอิสลามไม่ไม่มีสติปัญญาเลยคงไม่ใช่แล้วเป็นหลักฐานทางสติปัญญา ซึ่งอัลกุรอานเนี่ยนะครับเป็นหลักฐานในเชิงหลักการศาสนาแต่ถ้าพี่น้องสังเกตดูพระองค์ทรงพูดทรงประทานกุรอานลงมาเป็นวะฮีลงมาในสาระที่อยู่ในกุรอานเนี่ย
อืม
มันสอดรับกับสติปัญญาของเรา
ครับ
นะครับหลายองค์การเอกรอบีอัลมัดคอลีนะครับฮาฟิซอฮุลลอฮ์เนี่ยได้เขียนเรื่องของสติปัญญาว่ามันเป็น ของขวัญชิ้นแรกเลยที่มนุษย์ได้
อืม
เพราะเมื่อเรามีปัญญาเราจะฟังวะฮีเข้าใจ
ครับ
นะครับแต่พี่น้องมนุษย์จะอยู่ด้วยกับปัญญาอย่างเดียวไม่ได้
อืม
เพราะปัญญาของมนุษย์มันมีขอบเขตในการคิด ระดับหนึ่งเท่านั้น
อืม
เช่นเราคิดได้สติปัญญาของเรานี่ใคร่ครวญได้ว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอกจักรวาลมันเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอก
อืม
การโคจรของของสิ่งต่างๆในจักรวาลเนี่ยมันแม่นมันเป๊ะในตัวเลขทางคณิตศาสตร์เนี่ย
เป๊ะ เป๊ะ
มันนิดเดียวเนี่ยก็พังหมดแล้วเนี่ย
สุดๆเลยอืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีอยู่เองโดยไม่มี
ผู้ที่ควบคุมมัน
ผู้ที่ควบคุมมันนี่สติปัญญาเรา
อืม
เราคิดได้เพียงแต่จะเอาปัญญาเป็นทุกอย่างในศาสนามันไม่พอ
อืม
นะครับเพราะมันมีเรื่องที่ปัญญาเราคิดไม่ได้ คืออะไรเรื่องของหนทางในการเข้าสู่สวรรค์
อืม
เรื่องของรายละเอียดของการศรัทธาปัญญาเรามันคิดไม่ได้
อืม
พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิฟัตมีลักษณะอย่างไรแบบไหนในเชิงดีเทลรายละเอียดเนี่ย
อืม
ปัญญาของเรามันเข้าไม่ถึง
อืมอืม
ด้วยเหตุนี้เองนะครับ การที่มนุษย์เสียชาติจะใช้ปัญญาหาความจริงอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยพระองค์จึงต้องส่งศาสนทูตมาเพื่อนำปัญญาที่ใหญ่หลวงคือวะฮีนี่แหละ
อืม
นำเอาวิสดอม
อืม
หลักคำสอนที่ใหญ่หลวงที่สุดที่อยู่ที่เป็นสูงสุดของเหตุและผลแล้วเนี่ย
ครับ
คืออัลกุรอานหรือวะฮีเนี่ยของพระผู้เป็นเจ้า มาประทานให้แก่รอซูลของพระองค์และรอซูลของพระองค์ก็เอามาเผยแพร่แก่
อืม อืมพระองค์อืมพระให้มนุษย์
มนุษย์โลก ฉะนั้นอิสลามจึงไม่ถือคติที่ใช้สูตรว่า ทางรอดบนโลกเนี่ยเราใช้ปัญญาคิดเองได้ มนุษย์ต้องพึ่งตัวเองอย่าไปเอาอะไรกับพระเจ้าไม่ใช่อิสลามบอกว่าไม่ได้
อืม
เพราะมนุษย์เนี่ยจะพึ่งตัวเองจะใช้ปัญญานี่แหละครับมันถึงขัดแย้งกันเป็นลัทธิปรัชญาและข้อโต้แย้งมากมายจนกระทั่งเกิดสงครามกันนะไม่ใช่เพราะมนุษย์ใช้ปัญญาหรอกครับ
อืม อืม
ใช้ปัญญากันเองโดยไม่ฟังวะฮีเห็นไหมสุดท้ายคนละปัญญามีการสร้างความเข้าใจที่ผิดใส่คนที่เชื่อพระเจ้าว่าคนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยยิ่งเชื่อมากยิ่งไม่พึ่งตัวเองนี่เป็นสิ่งเลอะเทอะคนคนหนึ่งเชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามนุษย์ต้องพึ่งพาตัวเองแต่พึ่งพาตัวเองในที่นี้มันพึ่งพาตัวเองบนฐานที่เชื่อว่าความสำเร็จทั้งหมดอยู่ในลิขิตของพระเจ้า ฉะนั้นอิสลามจึงบอกว่ามนุษย์จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพานบีและรอซูลเป็นแบบ
อืม
สำหรับชีวิตของเขา
ไปเป็นผู้ให้คำตอบว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม
เกิดมาทำไมและจะใช้อย่างไรจะไปไหนนะครับเพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่สติปัญญาเนี่ยคิดไม่ได้แล้วคิดกันไม่ออกแล้วพี่น้องเข้าใจไหมมันคิดเองไม่ได้ว่ามนุษย์จะเกิดไปไหนจะไปทำอะไร
ด้วย อืม อืม มันจะมันเพิ่งเกิด เออมันไม่ใช่นี่มันต้องถามผู้สร้างสิ
ใช่ แต่เวลารอซูลเวลารอซูลนำสารนำวะฮี
อืม
นำปัญญาอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นเจ้าเนี่ยมาสอนอย่างโลกมนุษย์
อืม
นะครับสติปัญญาของเราจะเข้าใจ
อืม
หมายถึงจะรับได้จะสารนั้นจะสามารถไตร่ตรองยอมรับ
อืม
ด้วยดุษฎี
ครับ
ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ใคร่ครวญต่อ
อืม
สารของพระผู้เป็นเจ้านะครับ
อืม
ฉะนั้นการมีอยู่ของบรรดารอซูลศาสนทูตเนี่ยก็มีอยู่เพื่อที่จะบอกวิธีใช้งานตัวตนของเรานี่แหละ
อืม
วิธีใช้งานชีวิตของเราในโลกนี้ว่าใช้อย่างไรให้รอด
ถ้าพี่น้องบอกเครื่องซักผ้าที่บ้านต้องมีคู่มือคอมพิวเตอร์ที่บ้านต้องมีคู่มือไอ้นู่นนี่นั่นเครื่องอุปกรณ์ทั้งหลายต้องมีคู่มือแล้วพี่น้องคิดว่ามนุษย์มันจะไม่ซับซ้อนมากกว่าไอ้เครื่องมืออุปกรณ์เหล่านั้น
ใช่ ใช่ อืม ใช่ มันจึงผูกพันเกี่ยวข้องกับการเชื่อในพระเจ้าโดยตรง
อืม
มันแยกกันไม่ได้
ครับ
เพราะศาสนทูตหรือบรรดานบีบรรดารอซูลเนี่ยเป็นสื่อกลาง
อืม
ระหว่างมนุษย์เดินดินอย่างพวกเรา
อืม
กับพระผู้เป็นเจ้าแก่นหรือเนื้อแท้ของการศรัทธาต่อรอซูลเนี่ยคือการรับคำสอนของรอซูลของนบีที่รับจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมาปฏิบัติเชื่อถือเพราะนั่นคือทางรอด
อืม ครับ
ที่แท้จริงมนุษย์ก็เหมือนกับมีดนี่แหละใช้มันผิด
อืม
ใช้ผิดวิธีสังคมก็จะเกิดความเสียหายซึ่งตรงนี้แหละอิสลามบอกว่ามนุษย์จะคิดโดยปัญญาเพียงลำพังเนี่ยมันไม่ได้จะต้องมีสารจะต้องมีวะฮีจากพระผู้เป็นเจ้า
อืม อืม
เป็นสิ่งคู่ขนานและหน้าที่ของมนุษย์คือการใช้ปัญญาของตัวเองยอมจำนนและใคร่ครวญหา แก่นหาความสุดยอดที่อยู่ในสารของพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ไปหักล้าง
อืม
สารของพระผู้เป็นเจ้า
นั่นน่ะสิ
มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้กลไกทุกอย่างจะรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจะรู้
ความเป็นมนุษย์คือมัน
จะรู้อนาคตจะรู้มนุษย์ส่วนต่างๆทุกพื้นที่ของโลกพอที่ตัวเองจะบัญญัติกฎหนึ่งที่ใช้กันทุกที่ของโลกเป็นไปไม่ได้จะไปรู้ว่าที่ต่างๆจะใช้กฎยังไงที่สามารถเป็นกฎที่อยู่เหนือกาลเวลาและเหนือภูมิภาคด้วยเหตุนี้อิสลามจึงบอกว่าเนี่ยเราต้องมีศาสนทูต
ใช่ อ่าไม่ เป็นแบบไหน อืม
เราต้องมีศาสนทูตมีบรรดารอซูลมีบรรดานบีที่รับวิวรณ์จากพระผู้เป็นเจ้ามาประกาศแก่ชาวโลกซึ่งพระเจ้าจะรู้ดีที่สุด
อืม
ว่ามนุษย์ที่อยู่ในวัฒนธรรมพื้นที่ที่มีความหลากหลายแตกต่างกันไปทั่วโลกเนี่ยจะใช้กฎไหนที่จะ ใช้ได้หมดทั้งโลก